ครับบ่าวเบี้ยวนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเบี้ยวนะครับ หลังจากที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยพ่อนะครับไปขนเฟืองนะครับ เช้าก็ไปขนเฟืองซอยพ่อนะครับแล้วบัดนี้ก็สิได้เมนูนะครับหิวข้าวนะครับ ได้เมนูมาเฮ็ดสู่แม่กินนะครับปลาหมึกใหญ่ครับ มันบ่าวเบี้ยวก็เป็นน้อยมันซื้อมาเนาะครับซื้อมาสู่แม่นะครับสู่แม่กินน้ำกันนะครับย่างปลาหมึกครับมื้อนี้
มันได้ไปเพิ่นเบิ่ง
นะครับ
<laughs> ปลาหมึกไง
น้องปลาหมึกใหญ่โอ้
โอ้
หมึกหลอกใหญ่ครับ หมึกหัวใหญ่พร้อม นะครับ เดี๋ยวครับแม่ต้องน้ำไทย
<laughs> สวัสดีจ้า บ่าวเบี้ยวซื้อปลาหมึกมาสู้กินซื้อแม่กินว่าซั่นมื้อนี้ปลาหมึกใหญ่
ให้แม่ ให้แม่ตำน้ำจิ้มให้นะครับ
สิตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่นว่า
ครับ
<laughs> ตำจั่งใดน้อ
ครับเตาเฮาก็อยู่นี่ละ
ซีฟู้ดเนี่ยตำจั่งใดน้อ
ครับเดี๋ยวบ่าวเบี้ยวขออนุญาตดังไฟก่อนนะครับเดี๋ยวย่างปลาหมึกให้แม่ให้แม่ตำน้ำจิ้มนะครับ ครับเดี๋ยวบ่าวเบี้ยวดังไฟไปนะครับ ดังไฟย่างปลาหมึกใหญ่เนาะครับตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะครับ ให้แม่ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะครับ นะครับหักฟืนใส่ก่อนนะครับ ครับบ่าวเบี้ยวดังไฟกันนะครับ นะครับอันนี้
จ้า
แม่ตำน้ำจิ้มนะครับ
ตำน้ำจิ้มกันนะจ้า ตำน้ำจิ้ม
น้องอิมวัดดีทำผสมได้น้องอิมครับอันนี้ลูกลูกสาวพันศักดิ์นะครับ
<laughs> น้องยิ้มได้กินย่างปลาหมึกน้ำ <laughs> ให้กินย่างปลาหมึกน้ำ
นะครับ
เอาเบี้ยวซื้อปลาหมึกมาสู่กินมื้อนี้ เอาเบี้ยวว่า โอ้ซื้อปลาหมึกใหญ่ไปสู่แม่กินกันนะเตี้ย
พริกเขียวดีนะแม่
จ้าพริกเขียว
เผ็ดเป็นแต่เผ็ดดีมั้ยแม่กินเนี่ย
เผ็ดอยู่เผ็ดที่นี่ เขียวซื่อๆดิ ทางเผ็ดนี่เผ็ดที่ดิ
ครับแม่ตำพริกกันครับ
จ้า
ครับ แม่ว่าต้องใส่อัน รากผักชีผักชีน้ำบ่แม่
<laughs> จ้ารากหอมป้อมนี่ล่ะจ้า
รากหอมป้อมนี่แหละครับ
รากหอมป้อมค่อยหอมดี
สูตรสูตรอันแม่นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะแม่
<laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ดยายหู <laughs>
<laughs>
ซีฟู้ด บ่แม่นซีฟู้ดคือเพิ่นนี่ยายซีฟู้ดยายหู ยายหูเฮ็ดสูตรของยายหูนี่ล่ะ
ครับใส่ยังบัดเนี่ยแม่ใส่กระเทียม
ใส่กระเทียมก่อน ใส่กระเทียมน้ำอีกอยู่
ตำพริกแรงๆนะครับแล้วก็แม่ก็ตำรากผักชีแล้วก็มาตำกระเทียมนะครับ
ตำกระเทียมจ้า ใส่น้ำตาลนะจ้า
ครับแม่ตำอัน พริกตำ
น้ำตาล
เสร็จแล้วนะครับกระเทียม
สีออกหวานๆน้ำส้มนะจ้า จ้าใส่ผงชูรสกันจ้า
ใส่น้ำตาลใส่ผงชูรสนะแม่
จ้า
แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ กาวมันมันนะแม่
ข้าว
ครับสูตร แบบว่าบ่ได้ตวงแบบมาตรฐานนะครับแบบเขากาวเลยครับ
<laughs> จังว่าสูตรแม่ฮู้จังว่า
ใส่ ใส่ความชำนาญเล่นป่ะแม่
<laughs> ใส่ความชำนาญ ใส่มา
ขาดอันใดห้องค่อยเติมไว้ที่หลังสิป่ะแม่
แม่น
ครับ
คันบ่อั่นหวานเราก็เอาน้ำตาลใส่อีกหวานอ่อยๆส้มๆ เพราะว่าปลาหมึกนี่สิออกรสเค็มเนาะ
ครับแม่น
ปลาหมึกเพิ่นสิออกรสเค็มเราต้องเฮ็ดอันน้ำอันนี้ต้องเฮ็ดหวานๆส้มๆก็จั่งสิแซ่บ จ้า
อืม กระแซ่บนะครับย่างปลาหมึกนี่ เสร็จแล้วบ่เนี่ยแม่
เสร็จแล้วจ้า อืมพอดีแซ่บ
ไปครับไปถ่ายย่างปลาหมึกนะครับ
ดีแซ่บจ้า
แซ่บแล้วนะแม่
แซ่บแล้ว
ครับ
มันจะหอมมันนี่เขาก็โรยหน้าเลย
อืมใส่หอมโรยหน้าหน่อยนึงครับนะครับ
ใส่ใส่หน้า
กินอยู่ข้างกัน
จ้า
ศาลนะครับพี่น้องที่บ้านสวนเขานี่แหละครับ
แล้วล่ะจ้า
ครับ ไปครับไปนะครับไฟเฮาก็ได้ที่แล้วเนาะครับเป็นท่านแล้วครับ ครับปลาหมึกใหญ่ลงเลยบัดนะครับนี่ครับ อืม ย่างปลาหมึกใหญ่ครับโอ้ ย่างทีเดียวเลยครับ หีบนิดหน่อยแต่ ได้ยีล็อกนะปลาหมึกเขาปลาไหล หมึกใหญ่สองตัวนะครับ อืม ครับย่างไปก่อนเนาะครับ เด็กน้อยค่อยพลิกเพิ่น ไปครับไปก่อนครับ ครับอันนี้บ่าวเบี้ยวกลับด้านกันครับ อืมนี่นะครับ ย่างไฟอ่อนเนาะครับ เตาก็อยากสูงๆแน่ สุกดีเด้อเนี่ยครับ จะบ่ไหม้นะครับเฮ็ดไฟอ่อนๆเนาะโอ้ติดติดติด อึ๊บ อืม ครับ
ได้สุกแล้ว
ครับไปกลับด้านทางนี้แหละครับสุกแล้วครับ ครับบัดนี้โอ้ หอมขนาดครับ สุกแล้วครับ คันเฮาย่างกันไหม้หลายมันก็ นั่นครับย่างพอดีพอแบบ ชุ่มฉ่ำนะครับก็พอดีสุกนั่นล่ะครับ อืมเนาะจะแซ่บบ่ครับบักใหญ่ เดี๋ยวมาไปเอาใส่จานกันนะครับ ครับบัดนี้เมนูที่สองแล้วครับบัดนี้ครับ
เมนูที่สองจ้า
โอ้
ซื้อเห็ดเข็มมาสิอ๋อใส่
แม่สิออนเฮ็ดเค็มให้กินกันครับ
จ้าอ๋อใส่ผักอีตูคือเห็ดปวกหน่อย
แซ่บๆเนาะแม่เนาะ
อ๋อใส่คือเห็ดปวกหน่อยนะจ้า
ครับ
นี่ละจ้า
แซ่บคือกันเนี่ยเนาะแม่
แซ่บแซ่บคือเห็ดปวกเฮานี่ล่ะ
แซ่บคือเห็ดปวกเลยนะครับ
ปวกเห็ดปวกน้อยเฮานะ
นี่ครับ
ใส่ผักอีตูใส่พร้อมแล้วเด้เพิ่นสุกเร็วเด้เห็ดอันนี้นะนี่ใส่ตะไคร้แล้วจ้า
มี
ใส่พริกสดน้ำ จ้า
ผักอีตูตะไคร้เนาะครับผักคุณตู
จ้า ผักคุณตู้
<laughs> ผักคุณตูครับ
<laughs> ผักนางตู้
ผักนางตูแล้วก็ตะไคร้นะครับแล้วก็พริก
<laughs> คันว่าอีตู้สิมันก็นะ
พริกหน่วยเนาะครับพริกสดเนาะนะครับ
จ้าน้ำใส่น้อยนึง
แล้วก็เติมน้ำหน่อยนึง
เติมน้ำน้อยนึง ใส่น้ำปลาร้าใส่น้อยนึง อืม
ครับ เดี๋ยวใส่ผงชูรสหน่อยนึงนะครับ
เสร็จหน่อยนึงพอแล้วจ้า
เสร็จแล้วบ่เนี่ยแม่
เสร็จแล้ว
ข้างเตาเลยเนาะครับ
จ้า
อืมนี่ครับ ไป เตาห้องแห้งนะครับ
เออ
ไปห่อนโอ้เดี๋ยวมาแบบคนกันนะครับ
คนนะ
มาครับมานะครับพอเห็ดแม่ก็สุกแล้วครับ เดี๋ยวมาแบบซิมเบิ่งกันนะครับ อืมหอมไต อืม แซ่บครับนัวครับ ไปครับ ตักใส่ถ้วยแล้วครับ นี่ครับบัดนี้ครับแม่จะซอยปลาหมึกนะครับ
มาแล้วจ้า
อืม
ไปปลาหมึกไงก่อนโห
สุกดีเลยเนาะแม่นะ
สุกดีอยู่
ครับย่างไฟอ่อนนะครับ ขันเขาย่างแห้งหลายมัน
บ่าวเบี้ยวซื้อมาสู้กินว่าซั่นว่าแม่คิดอยากที่บ่บ่บ่าวเบี้ยว
<laughs> ซื้อมาสู้ครับแม่คิดอยากปลาหมึกใหญ่ซั่นครับ
<laughs>
ก็เลย
มาแล้วจ้า
ซื้อมาย่างสู้แม่กินนะครับ
มากินปลาหมึกไงบ่าวเบี้ยวน้ำกันนั่น
ครับ
โอ้
เดี๋ยวแม่ซอย
โอ้ยังพุดพุดพุดนี่นี่
อืม
โอ้น่ะโอ้น่ะ
จะแซ่บป่ะแม่
แซ่บเนี่ย เอาซิมดูบ่าวเบี้ยว
ครับ
แซ่บบ่ หยาบ
อืม
<laughs> หยาบบ่
ไม่หยาบเลยหรอกครับแซ่บแม่
<laughs> แซ่บบ่
ครับ
โอ้หยาบพุดพุดอ่ะ
อืม
มันสิว่าว้า
เดี๋ยวแม่ซอยแบบมึกก่อนนะครับอืมสุกดีครับ
<laughs> ไปกันนะจ้า
มาครับสวัสดีพี่น้องสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีจ้า
นะครับ
มาแล้วจ้า
นี่ออเห็ดเข็มเนาะแม่นะ
<laughs> อ๋อเห็ดเข็มเห็ดปวกกันหน่อย
ครับ ออเห็ดเข็มแม่แล้วกันนี่ครับ ย่างปลาหมึกนะครับแม่คิดอยากนะครับเลยซื้อมาสู้แม่กินนะครับ
ย่างปลาหมึกบ่าวเบี้ยว บ่าวเบี้ยวซื้อมาสู้แม่กินมาสั่น
มาเลยครับแซ่บๆกันนะครับ
โอ้ มาแล้วจ้า
นะครับผักเขาก็มีหน่อไม้นะครับนี่
ยังมีติบเขาเราบ่ละติบเขาทาง
กาผักหอมนะครับผักชีผักรวมนะครับ
หาใหม่เราเสริมหามา
แซ่บๆกันนะครับ
มาแล้วจ้าโอ้ฝูงบินต่ำนี่หลายไว้เฮ็ดกินปลาหมึกนี่เนี่ย
เห็ดเวียกไหมไหมโอ้ ฝูงบินตำหลายครับ
แม่ว่านี่ <laughs> ไล่ใส่กัน
อ่ะแซ่บๆเลยเยี่ยม
<laughs> อืมน้ำพุดพวด <laughs> น้ำพุดพวดปานเฮ็ดปวกกันหน่อยไป มันได้หยิบน้ำใหม่ น้ำใหม่หลาย
อืม
ใส่ก็หลายนะย้ำนี่นะ
มาแล้วครับแซ่บๆครับ
ย้ำ นานั้นบ่ใครมี นานี่หลาย
กินไปน้ำล้ำไปน้ำครับ ฝูงบินตำเพิ่นหลาย
อืม
นี่ครับมาครับ
อืม แซ่บแซ่บมาแล้วจ้า
อืม แซ่บป่ะแม่
แซ่บ อันนี้ก็อ๋อคือยังเห็ดปวกเขาเนี่ยล่ะจ้า
<laughs>
<laughs> ทุบหัวไข่ละกัน เอากี่ตู้ใส่ละ อ่ะ
เห็ดปอกก็ไม่แม่ก็เอา
เอาตู้ใส่ละ แมน
ให้เค็มไหมครับอ๋อ
เห็ดเค็ม
เอาแบบบ้านๆเขาหน่อยเนาะ
แมน เอา
แต่ก็แซ่บนะครับ
ง่ายๆนั่นแซ่บ
แซ่บเพื่อน
เอาน้ำปลาร้าใส่น้ำ มันก็ยังโบราณเขาละจ้ะ
อืม
โบราณมันอ๋อกินแล้ว ไอ้ปวกหน่อยเขา
ผักอยู่สวนน้ำมันครับ
แล้วว่าเขาหมกใส่ใบตองตำคือไอ้ปวกก็แซ่บ นะ
นกออกป่ะแม่
ปิ้งนะ
อืม
คือใครเราเอาใบตองมาแล้วเขาก็ใส่ใบตองปิ้งปิ้งแล้วมาตำ ตำแห้ง นะ ในตู้
เอามานา
ในตู้เราเฮ็ดกินประจำนะ
เดี๋ยวมานาให้แม่เฮ็ดให้กินอีกนะครับ
อ่า
ครับเอิ้น <laughs> ร้านแล้วครับ <laughs> พอดีไปคนเฟืองมาเนาะครับมื้อนี้ก็เลยกับเบ้านำกับพ่อนะครับกับแม่ยินนะครับ พอดี ก็ว่ามาหอดหิวข้าวแห้งก็เลย
เมื่อยเขาหิวข้าว
หากินในเจ้ากินก้อนเนาะครับบ่าวเบี้ยวก็เลยว่า ได้ปลาหมึกมาให้กินกับแม่นะครับ
อืม อืมมันมีเรากินเยอะเฮ็ดไว้
อืม หยาบไหมผมอ่ะ
บ่บ่
เพราะเขาอย่างแห้งแล้วมันสิหยาบเนาะ
แม่น
อืม
อืมคุยแล้วไปเหรออ๋อเฮ็ดอ่ะยิ้ม แซ่บตัว
คุยเบื้องนี้ <laughs>
อืม มาต้ม ถือดีดี น้ำเนี่ยหลาย มันหลายน้ำ
เดี๋ยวสองเลยครับ คำนี้รสนะแม่ <laughs> ก็ชอบ แม่กินคำนี้ไหม
อ่า
ค่อยๆกินไปนะครับแม่ว่าแม่
แขวว่าอยู่
ได้กินน้ำไปน้ำนะครับ
ยังไม่น้ำไม่หวาน
อืม
แม่แม่ตั้งน้ำ
น้ำอืม อืม
แม่แม่ กินไปน้ำกินน้ำไปน้ำ
โอ้ย
อ่าฮะ
คล้ายๆว่าหูคอแม่นจากอันนั่นเนาะหูคอคล้ายๆหูคอตีบนะครับ
แม่นมันก็ติบ มันก็อยากติบ
เขาเขาไม่ได้ว่าอะไรเขาต้องค่อยๆกินไปนะครับ
ค่อยกินไป
อืม
หูล้มบ่ดีเพิ่นว่า หูล้มบ่ดี กินเปล่าเนี่ยหลงหูล้มแห่งสมัครเด้อ
อืม
อืมมาแล้วจ้า จ้าปลาหมึกไง
สามกันนะครับ <laughs> บรรยากาศดีครับ
แจ่วส้มๆ
ครับพี่เอ็ม
เฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อจ้า
<laughs>
<laughs> เห็ดเข็ม คือมันเอามาอ๋อ อ๋อก็เห็ดปวกเขา แซ่บจ้า มกตำก็แซ่บมกตำก็หอม
มาเบลอยู่คนกินเร็วแน่นะครับ <laughs>
แต่บ่หอมปานเห็ดปวก <laughs> อืม น่าจักหน่อยนี่หังสิหลายเดะเนี่ย น่าจักหน่อยนี่หังหลาย
หน้า หน้าฝนมาแม่
หน้าฝน งั้น หลายหลายกว่านี้อีก
โอ้
อันนี้ยังว่า ใครก็ว่ากันยังหลายอยู่ มันเป็นป่า นั่นอันนี้ก็อากาศโล่งซื่อ อืมหังสิหลายกว่านี้
เป็นหยังวะเออ
อืมอย่างละ
เดี๋ยวมันหนาลวกนะแม่เนาะ
ลวก ลวกปลาหมึกไง
เดี๋ยวมันหนามาเบลซื้อมาแม่แม่ลวกลวกแล้วตำน้ำจิ้ม
ต้มยำก็แซ่บจ้ะ ปลาหมึก
ต้มยำก็แซ่บป่ะแม่
ต้มยำ ต้มยำ
อืม พี่น้องหิวข้าวแห้งครับ <laughs> เอา
อือฮึ
เขาเครื่องติ๊บแม่ <laughs> เครื่องมาแบบคนกินแล้ววัมนะครับกินแป๊บเดียว เห็ดเวียก มาแล้วครับ มาเห็ดแล้วกินน้ำแม่ครับ
<laughs> มาจ้าแซ่บแซ่บ อืม หวานเนาะงั้นเนาะ
อืม อิ่มพอดีครับเขามาเลยแม่อิ่มปะ
เยี่ยมเนาะ
อืม แม่ค่อยๆกินนะครับกินไปเรื่อย บาเบียวหิวครับยัดเอายัดเอาได้ครับ อืมสุดยอดครับ
อืม
ฝีมือแม่ว่าธรรมดาครับ ออนเห็ด ใส่แต้มแตงนอนปลาปลาร้าแซ่บนะครับ
<laughs> โอ้ยยังไงจ้ะโอ้ยแบบโบราณ
ขอละบาเบียวกันเลยเอา
อืมเอาละ
มาละ นั่นละครับคลิปนี้บาเบียวกะนี่เนาะครับ เอาแนวอยู่แนวกินมาฝากพี่น้องเนาะครับแล้วก็ซื้อปลาหมึกแง่มาสู้แม่กินเนาะครับเฮ็ดแนวกินอยู่กับแม่นะครับอยู่ให้อยู่หน้าเฮานี่แหละครับ
<laughs> อืม จ้า
คลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไปเท่านี้เนาะครับจังไดก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะครับ
จ้า ฝากน้ำในเด้อจ้า
คลิปนี้ก็ ครับคลิปนี้ลาพี่น้องสนิทเนาะแม่นะสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า